วิธีการแก้ไขและป้องกันเซสชั่นหมดอายุทำไง ไปชมกันเลยครับ ครับคำว่าเซสชั่นหมดอายุ คือการที่ระบบสั่งให้ล็อกเอาท์อัตโนมัติ เพื่อให้ผู้ใช้กรอกรหัสผ่าน หรือล็อกอินใหม่นะครับ ซึ่งมักจะเกิดขึ้นเมื่อมีการล็อกอินทิ้งไว้เป็นเวลานาน หรือพบว่าล็อกอินของเราผิดปกตินะครับ แต่ปัญหาที่หลายคนมักเจอก็คือการที่ Facebook หรือ Messenger นะครับ ที่อยู่ๆก็เกิดข้อความเด้งขึ้นมาว่าเซสชั่นหมดอายุอยู่บ่อยครั้งนะครับทำให้ต้องล็อกอินใหม่ ซึ่งในบางกรณีอาจโชคร้ายหน่อย ก็จะเซสชั่นหมดอายุบ่อยมาก หรืออาจจะทำให้ล็อกอินไม่ได้เลย หรือถูกจำกัดบัญชีนะครับผมจำนวนชั่วโมงจำนวนวันขึ้นอยู่กับความผิดของเรานะครับทำให้ไม่สามารถใช้ Facebook และ Messenger ได้ตามปกตินะครับผม อันนี้ก็คือสาเหตุที่ทำให้เซสชั่นหมดอายุนะครับผม วิธีการแก้ไขเซสชั่นหมดอายุนะครับผม 1. ให้ทำการล็อกอินเข้าใช้งานใหม่นะครับ ส่วนวิธีการแก้ไขก็คือ ให้เราทำการล็อกเอาท์และล็อกอินเข้าทำงานเป็นประจำนะครับผมเพื่อป้องกันไม่ให้เซสชั่นหมดอายุนะครับ 2 ก็คือให้ทำการอัปเดตแอปเป็นเวอร์ชั่นล่าสุดนะครับผม และก็ให้ทำการอัปเดตเป็นประจำนะครับผม อาทิตย์ละครั้งก็ยังดีนะครับ เพราะว่าบางเครื่องอาจจะไม่มีการอัปเดตอัตโนมัตินะครับ 3 ก็คือการลบข้อมูล cache ของแอปนะครับผม โดยการเข้าไปลบในแอปนะครับผม 4. ให้ทำการลบแอปแล้วติดตั้งใหม่นะครับ 5. ทำการปิดแล้วทำการเปิดเครื่องใหม่เพื่อรันระบบใหม่ทั้งหมดของ Facebook นะครับผมหรือว่า Messenger นี่ก็คือ 5 วิธีในการแก้ไขเซสชั่นหมดอายุนะครับ ครับสำหรับวิธีการป้องกันเซสชั่นหมดอายุนะครับผมส่วนใหญ่ทุกท่านจะเกิดจากสาเหตุนี้ก็คือการกดถูกใจคอมเมนต์แล้วก็กดติดตามแบบหลาย ๆ ท่านติดต่อกันแบบนี้นะครับ วิธีการป้องกันเซสชั่นหมดอายุนะครับผมง่าย ๆนะครับ ให้เราเข้าไปตรงโปรไฟล์ของคนคนนั้นนะครับ จากนั้นก็ดูคลิปของเขานะครับ ดูคลิปล่าสุดของเขาเองก็ได้ครับผม ดูคลิปล่าสุดของเขาจากนั้นเมื่อเราดูเสร็จเราก็กดถูกใจแล้วก็คอมเมนต์ เมื่อคอมเมนต์เสร็จแล้วนะครับผม จากนั้นเราก็ออกไปหน้าโปรไฟล์ reels รวมของเขานะครับ จากนั้นก็กดคำว่าติดตามแบบนี้นะครับผม จากนั้นก็ออกกลับมา แล้วก็คนต่อไปก็ทำเช่นกันครับ ก็คือ
ที่เห็นข่อยข
ห้ามเรา
ยัน
กดติดตามข้างนอกแบบนี้ ถ้ากดแบบนี้ต่อๆกันหลายๆ คนจะให้เซสชั่นเราหมดได้อย่างง่ายดาย คนส่วนใหญ่เพื่อนๆส่วนใหญ่ก็จะเกิดจากสาเหตุแบบนี้นะครับผม ลองทำตามดูนะครับผมทำได้ไม่ควรเกินประมาณ 5 คนนะครับ แล้วก็ไปทำอย่างอื่นแล้วค่อยมาทำต่อนะครับถ้าเราทำติดต่อกันนานๆ มันจะเป็นสแปมนะครับ สแปมคือการที่เราทำอะไรซ้ำๆทีๆเดิมๆเหมือน หุ่นยนต์นะครับเขาจะมองว่าเราเป็นบอทนะครับผม เพราะฉะนั้นห้ามทำอะไรซ้ำๆนะครับผม นี่คือวิธีการแนะนำป้องกันไม่ให้เซสชั่นหมดอายุอย่างง่ายๆ ลองทำตามดูนะครับ